คนตายอ่ะช่วย ทั้ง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 สิบคนเลยเหรอพี่ทั้งทุกร้านค้าเลย
ไม่ตอบไม่ตอบ
ครับทั้งทั้งทั้งทุกร้านไหมที่อยู่ในนั้นนะ พี่พี่อีกอีกอีกแป๊บนึงได้ไหมพอดีผมมาตรวจเขา ฮัลโหลครับ ครับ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  เป็นที่บอดหมายถึงว่าตาบอด
เนี่ยคันนี้เตรียมหันหน้าขึ้นนี้เลย
เดี๋ยวประกาศ
ส่วนนี้คือเป็นเศษจากเขามะละกอตอนที่เรายังไม่ได้ตัดทาง
อ่า
มันเป็นแหลมลงไปอยู่พอตัดทางมันก็เลยไป
เดี๋ยวรอรูป ทำรายงานเลย
ไอ้ที่ไล่กว่ากว่าก็คือตรงนี้ไล่กว่า ไล่ห้าไล่กว่าเนี่ย
มาลื้อถอนไม่ยอมรื้อแหละใช่
นั่นแหละนั่นแหละที่ที่ที่บันทึกนั่นแหละครับ
ไปศาลนะ
เขาเขามารับเป็นเจ้าของเองมัน
อ่าเป็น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 ผู้ดูแล
อ่า
ตอนนั้นเขาบอกเขาเป็นผู้ดูแล
เขาบอกว่าเป็นเป็นของพี่ชายเขา
วันนั้น
เวลาก็ยังไม่รื้อ
ไม่รื้อไม่รื้อแล้วก็ทหารเข้ามาเข้ามาดู
อ่าก็ยังไม่รื้อ
อ่าออกมาเรียบร้อยหนึ่งใบแล้ว ยันยันกันว่ามันไปแล้วเนี่ย
เคยมาเที่ยวไหมเนี่ยนะ
เอามันว่าเราโกงมัน
ด่าละตรงเนี้ยแหละ
อ่าเดี๋ยวมันด่าเรา
เราโกง เราไม่ได้โกงใคร
ออกออกอย่างนั้นไม่ต้องออกนสรบอกเป็นออกไปโฉนด ออกนสรดีกว่า
ว่า
รอดีกว่า
มัน
ทีนี้พอพอออกโฉนดไปแล้วแล้วก็มีนายทุนก็มาจ้างไอ้คนเนี่ยไปร้องร้องต่อศาลปกครอง
มันเป็นที่เขา
เออศาลศาลปกครองบอกให้กลับมาทำให้ถูก
อืม
ดูแล นะครับมันก็มีมาเรื่อยนะมาขโมยตัดไม้มาแล้วผมก็ตามมาจับมันเนี่ยสารวัตรจงใหญ่เนี่ยผมถ้ากอไปถามเจ้าว่ามันเรื่องไปถึงไหนแล้วเพราะว่าเพราะว่านายกเขาก็รู้สึกว่าจะไป ไปขอใช้ที่แล้วทำเรื่อง
มันเว้นอยู่เนอะรอ
อ่ามันมันเว้นอยู่แล้วก็ เป็นนี่นี่ไปเรื่องที่ออกนทรได้เพราะจะจะเปิดขอใช้ให้มันเป็นที่สำสร้างสำนักงาน กับสนามฟุตบอล
ตรงเนี้ยนะ
อ่าตกช่องข้างหน้ามันมีพื้นที่ให้มันออกนสรได้ แบบให้มันเป็นนสรนะ
คือถ้าออกนสรแล้วคนเนี้ยยังไม่จบผมมองกันนะคนที่โดนคนที่โดนที่เขาบอกว่าดูแลหรือเจ้าของเนี่ยถ้าตรงนี้
ผมเป็นประธานรื้อเอง นะแล้วแล้วป่าไม้เข้ามาเขาบอกไม่รื้อแล้วเขาจะเขาจะดำเนินคดีเขา
อืม
คดีตอนตอนนี้ระหว่างที่มาดูเนี่ยมันมา มันมาไพศาลเนี่ยนะ
จริงจริงๆแหละมันมันไม่ควรแสดงตัวพูดกันจริงๆนะ
อ่า
โอ้มุมไหน
คือที่ที่แปลงนี้นะครับ เดิมนะมีการ มีการมาตรวจสอบเมื่อเดือนประมาณเดือนตุลาคมนะครับว่ามีการบุกรุกที่ที่สาธารณะ นะครับโดยการทำรอบล้อมรั้วนะครับแล้วก็ มีมีมีคนมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของมาครอบครองนะครับ ก็ทางทางคณะที่มาตรวจสอบตอนนั้นนะครับ ก็ให้รื้อถอนภายในสามสิบเอ็ดตุลาคม นะครับ ปรากฏว่าเลยระยะเวลาเนี่ยทางหน่วยงานทหารนะครับ ทางตลอดจนของป่าไม้
ป่าไม้ด้วย ครับ
กำนันแล้วก็เทศบาลนะครับ มาตรวจสอบที่ปรากฏยังไม่ได้รื้อถอน นะครับ ก็ทางตอนนี้ก็เลยป่าไม้ก็เลยไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ที่แสดงตน นะครับ ให้มาให้มา เอ่อออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี นะครับแต่ตอนนี้เอ่อให้มารายงานตัวภายในยี่สิบสองเนี่ยตอนนี้เอ่อยังไม่ยังไม่ได้มารายงานตัวกับตำรวจนะครับเดี๋ยวจะพนักงานสอบสวนคือตำรวจเนี่ยจะออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ครับ ครับ
นะครับ ถ้ายังไม่มาก็ต้องดำเนินการออกหมายจับต่อไป ที่ออกมาครั้งนี้เนื่องจากว่ามีเอ่อ มีพี่น้องประชาชนนะซึ่งซึ่งได้รับ ซึ่งรับทราบข้อมูลตัวนี้นะครับ ว่าว่าการดำเนินการตอนนี้มัน เหมือนกับว่าทางฝ่ายราชการเราไม่ได้เร่งรัดนะครับ ทาง ไม่ได้เร่งรัดเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ เราก็เลยร่วมกับทางกำนันนะครับ แล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อจะมาเร่งรัดการดำเนินการให้ให้ถูกตามขั้นตอนนะครับ เป็นการดำเนินคือที่เป็นที่หลวงนะครับ ก็ต้องกลับมาเป็นที่หลวง แล้วก็ส่วน ส่วนที่คนแสดงตนว่าเป็นเจ้าของเนี่ยก็ต้องมาดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ ถ้าเขาแสดงว่าเป็นเจ้าของจริง ที่ก็ต้องเป็นของเขา แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราตรวจสอบแล้วที่ตรงนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ นะครับ มันก็ต้องมันก็คือที่สาธารณะ
ครับ
เนื้อที่ประมาณไร่เศษๆครับหนึ่งไร่เศษๆมีการล้อมรั้วไว้นะครับ
ครับ ครับ
ทางคสชเนี่ยเข้ามาอีกอีกทีหนึ่ง
ครับ
พร้อมกับทางป่าไม้ ก็มาทำบันทึกตรวจยึดเลย
อืมตรงนี้นะครับ
เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้
หมดกระป๋องเลยมั้ง
ตัวเนี้ยให้มา
คือคือที่ที่รกร้างว่างเปล่าแล้วมันมันต้องเป็น
ให้มาต่อสู้
ป่าไม้สองสี่แปดสี่สองป่าไม้สองสี่แปดสี่คนที่เป็นโจทย์ก็คือต้องเป็นป่าไม้
อืม
ครับมาเป็นเป็นป่าไม้ แต่เขาก็ได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษตามหน้าที่
ขออนุญาตชี้เสาหลักนิดนึงครับ ในเบื้องต้นเนี่ยมีการรื้อถอนใช่ไหมครับ จะต้องรื้อถอนทิ้งใช่ไหมครับ
ไม่รู้ว่าใครมาลื้อเนี่ย
คือบันทึกตกลงตอนแรกเนี่ยเจ้าของจะรื้อเอง
ครับ ครับ
ภายในสามสิบเอ็ดตุลาและ
ครับ
คนที่แสดงสิทธิ์
เจ้าของคนคนแสดงสิทธิ์เนี่ยไม่ไม่มารื้อ
ครับ คือเสาหลักที่เห็นเนี่ยคือมันล้อมรอบเนื้อที่ที่บุกรุกอยู่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
นะครับ
ไร่กว่าเนี่ยนะครับ
ไล่กว่าครับ
ครับผม